เคยบ่ครับใส่เบ็ดหลังเดียวได้ปลาสองตัว สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องรักษ์อีสาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมกับพ่อสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดเหยื่อปลาหมึกแห้งครับ ผมไปซื้อมาสองแพ็คแพ็คละยี่สิบบาท แปลว่าคลิปนี้สิมีต้นทุนอยู่สี่สิบบาทครับ หลังจากตัดปลาหมึกเสร็จแล้วเหยื่อพร้อม คนพร้อม เบ็ดพร้อม ก็ลงหมายไปใส่เบ็ดครับ เข้าช่วงหน้าแล้งน้ำลดลงเร็วอีหลีครับ ตรงที่พ่อผมยืนอยู่นี่อีกบ่โดนก็สิแห้งครับ กลายเป็นถนนรถยนต์ก็ลงมาได้ เบ็ดมื้อนี้มีมาร้อยหลังคือเก่า เป็นเบอร์สิบหกกับสิบเจ็ดครับ ส่วนเชือกใช้เป็นสาย พี อี ถักสี่ ลงหลายสนามแล้ว สนิมยังบ่ขึ้นเงียงยังบ่หายครับ เวลาในคลิปตอนนี้คือสิบโมงเช้าครับ มีคนแนะนำมาว่าถ้าสิใส่เบ็ดเหยื่อปลาหมึกแห้งต้องใส่ยามเว็น ก็เลยทดลองใส่เบ็ดยามเว็นให้เบิ่งครับ วิธีการใส่ของพ่อผมสิใส่ยาวเป็นแถวไป ความห่างของเบ็ดประมาณเมตรกว่าๆใส่แบบนี้บ่มีหลงแน่นอนครับ ส่วนสายเบ็ดนั่นสิผูกเอาครับ ผูกกับพวกต้นหญ้าต้นบัว เวลาเก็บเก็บง่าย หนึ่งหลังใช้เวลาบ่ถึงห้าวิครับ ใส่เบ็ดเสร็จแล้วยามแลงลงมายาม ได้ปลาก้าน้อยตัวหนึ่ง ส่วนเบ็ดเหยื่อบ่หล่อนเลยปล่อยถิ้มไว้คืนหนึ่ง ยามเช้าค่อยสิมายาม เช้าของมื้อต่อมาออกมายาม มาถึงหมายก็เริ่มมีแสงพอดี มีสิ่งหนึ่งที่แปลกไปคือเบ็ดเฮาบ่เห็นครับ บ่เห็นหลายหลังเลยล่ะครับ บ่เห็นหลังสองหลังยังว่าบ่แปลก อันนี้หายไปทั้งแถวเลย ทำใจครับ ยามเบ็ดส่ำที่มีอยู่ เบ็ดที่ผมใช้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ส่วนตัว เป็นเบ็ดโซมารุเซโกะ มีเงียงอยู่ข้างหลัง สีดำ แถวนี้น่าจะมีแค่ผมที่ใช้เบ็ดแบบนี้ครับ ส่วนนี้คือวิธีเก็บเบ็ด ดึงทก เก็บใส่มือ ยามมาบ่ไกลพ้อปลาแล้ว เป็นปลาค่อตัวเป็นๆเลยครับ ลองสังเกตเบิ่งท้องของปลาตัวนี้ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าใส่เบ็ดหลังเดียวได้ปลาสองตัว เพราะว่าปลาค่อตัวนี้มากินปลาอีกตัวหนึ่งที่กินเบ็ดอยู่ ส่วนไผอยากรู้ว่ากินจั่งใด ท้ายคลิปผมมีให้เบิ่ง เกิดมาเพิ่งเคยเห็นแบบนี้ พี่น้องล่ะครับ เวลาไปใส่เบ็ดเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่ครับ เอาปลาใส่ถุงแล้วก็ไปยามหลังอื่นต่อ นี่คือเบ็ดที่เหลืออยู่ของเฮาครับ ประมาณการด้วยสายตาแล้วน่าสิเหลือบ่ถึงห้าสิบอัน เบิ่งมาถึงตรงนี้แล้วฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ